สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าว ว่าเนเน่สลดใจ กลุ่มทะลุวัง พร่ำเพรื่อ ใช้ความเป็นเยาวชนกับความเป็นผู้หญิงเป็นเกราะกำบัง ในการทำผิด เนื้อหาใจความนะครับ รัฐเกล้าสุวรรณคีรีหรือว่าเนเน่ซึ่งเคยเป็นผู้สมัครสสกทมเขต สามสิบสาม บางพลัดบางกอกน้อยของพรรครวมไทยสร้างชาติ รัฐเกล้าได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ เธอบอกว่าถ้าคำยอดฮิตของช่วงนี้คือเพ้อเจ้อ ถ้าเป็นคำคำนี้ต้องขอเสริมอีกนิดหนึ่งคือคำว่าพร่ำเพรื่อ จากสถานการณ์ที่กลุ่มทะลุวัง ได้ไประรานซึ่งในที่นี้ขอไม่ใช้คำว่าต่อสู้เพื่อสิทธิ์เพราะมันเลยจากจุดนั้นไปแล้ว สถานการณ์ที่กลุ่มทะลุวังได้ไประรานพรรคเพื่อไทยซึ่งพยายามจะจัดตั้งรัฐบาล สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพิ่งจะมีการแถลงข่าวร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเสร็จสิ้นไป มีการใช้วาจาที่รุนแรงและพฤติกรรมที่หยาบโลนไร้ซึ่งการเคารพในทุกกฎเกณฑ์และทุกธรรมเนียมปฏิบัติ หรือถ้าเกิดจะกล่าวหยาบๆสั้นๆก็อาจจะบอกได้ว่านี่คือสิ่งที่ถ่อย และสิ่งหนึ่งที่เนเน่สังเกตเห็นได้คือด่านหน้าของม็อบถ่อยเหล่านี้ จะเป็นเยาวชนหรือไม่ก็เป็นสตรี ซึ่งความน่าสลดใจก็คือเขาใช้ความเป็นเยาวชนและความเป็นผู้หญิง มาเป็นเกราะกำบังในการกระทำความผิด หากมีใครมาโดนเนื้อตัวแม้แต่เพียงน้อยนิดก็จะกรีดร้องออกมาประหนึ่งว่าถูกทำร้ายอย่างรุนแรง ตอนนี้เราเลยอยู่ในสถานการณ์ที่ผู้ควบคุมกฎเกณฑ์ไม่กล้ากระทำรุนแรงเพราะเกรงกลัวว่าจะโดนลุมประณามจากกลุ่มทัวร์ ว่าเป็นการรังแกผู้หญิงรังแกเยาวชน ทั้งๆที่ถูกก็ควรจะว่าตามถูกผิดก็ควรจะว่าไปตามผิด กระบวนการทั้งมวลเนี่ยทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นอนาธิปไตยหรือเป็นบ้านเมืองที่ไร้กฎไร้เกณฑ์อย่างช้าๆแต่ชัวร์ๆรู้ตัวกันสักทีเถอะว่าคุณใช้สิทธิ์ความเป็นเยาวชนเนี่ยพร่ำเพรื่อ ใช้สิทธิ์ความเป็นผู้หญิงความเป็นสตรีพร่ำเพรื่อ ใช้คำว่าประชาชนพร่ำเพรื่อ ใช้คำว่าประชาธิปไตยพร่ำเพรื่อ ใช้คำว่าสิทธิ์ในการแสดงออกพร่ำเพรื่อ การใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างพร่ำเพรื่อ เป็นการลดคุณค่าให้กับตัวคุณเอง ลดคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นแล้วก็สร้างความยากลำบากให้กับผู้อื่นที่เขาพยายามจะต่อสู้เพื่อสิทธิ์เหล่านี้อย่างถูกวิธี เราจะสู้เพื่อเสรีภาพในการแสดงออกของเยาวชนได้อย่างไร ในเมื่อมีตัวอย่างของเด็กที่คิดไม่ได้ไร้ซึ่งการเคารพกฎเกณฑ์ไม่มีวิจารณญาณเรื่องความเหมาะสมใดๆเช่นนี้ เราจะต่อสู้เพื่อสิทธิของผู้หญิงในการเมืองได้อย่างไร ในเมื่อเรามีตัวอย่างของผู้หญิงที่คิดไม่ได้แล้วก็เอาเพศสภาพของตัวเองเนี่ยมาเป็นอาวุธอย่างนี้ เราจะต่อสู้เพื่อให้เมืองไทย มีนักการเมืองที่เป็นตัวแทนของประชาชนได้อย่างไง ในเมื่อมีตัวอย่างของประชาชนที่ไม่เคยรับฟังความเห็นต่างอย่างนี้คนที่อาสาเป็นตัวแทนของพวกคุณเขาจะได้รับความเชื่อถือได้อย่างไร และเราจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยได้ยังไง ในเมื่อคนที่บอกว่าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยกลับไม่เข้าใจไม่รับฟังไม่ยอมปรับตัวเพื่อที่จะเข้าร่วมสังคมกับคนอื่นได้เลย คิดค่ะคิด มีสติ และคิดให้ได้สักทีเถอะว่าที่ทำอยู่ทุกๆวันนี้เนี่ย คุณกำลังทำลายแล้วก็ทำร้ายอะไร ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยแต่มันคือตัวคุณเองและก็กลุ่มเยาวชนกลุ่มสตรีคนอื่นๆทั่วทั้งประเทศ เมื่อคิดได้แล้วเนี่ยช่วยหยุดด้วยนะคะ